รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย 6-12 ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
One, two, clap your hands. 3, 4, stamp your feet. 5, 6, shake your arms. 7, 8, dance with me. 9, 10, let's sing again. 1, 2, clap your hands. 3, 4, stamp your feet. 5, 6, shake your arms. 7, 8, dance with me. 9, 10, let's sing again.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
แล้วก็เราให้นักเรียนมาทำกิจกรรมที่ 2 นะครับ มีทั้งหมด 4 นะครับ 1 คือ Plok 2 คือ Grok 3 คือ Da 4 คือ Miss Glock โอเค เรามาดูว่า Plok จะไปที่ไหน ไปที่ไหนครับ ไปที่ Crayon โอเค Crayon แล้วก็ Grok ไปที่ไหนครับ ลากเส้นไปที่ Pencil Case ตรงนี้เอง แล้วก็ Da ไปที่ไหนครับ ไปที่ Rubber แล้วก็สุดท้าย Miss Clop ไปที่ Book นะครับ So เรามาดูที่ Plok ลากเส้นตามเส้นทางนี้เลยครับ ขึ้นตรงลง ขึ้นตรงลง ขึ้นลงตรงขึ้น ถึงที่ Crayon โอเค
Green, purple, brown, pink, red, yellow, blue.
นักเรียนครับ เรามาดูหน้าที่ 7 นะครับ เรามาระบายสีกันต่อ เราดูว่าในรูปภาพนี้มีรถกี่คันนะครับ มีทั้งหมดกี่คัน เรามานับกันดู 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ มีทั้งหมด 7 คัน ดังนั้นให้นักเรียนระบายสีรถนะครับ ตามที่สีระบุไว้นะครับ ดู ตัวอย่างที่ 1 รถคันที่ 1 สีอะไร สีแดง เรามาระบายสีกันเลยนะครับ ระบายสีแดง ระบายให้สวยนะครับ แล้วก็ส่งให้ teacher ให้ดูหน่อยนะครับ ระบายสีแดงนะครับ ระบายสีแดง นี่เป็นตัวอย่างนะครับ สวยไหมครับ แล้วก็ขั้นถัดไป number 2 สีอะไรครับ สีอะไร pink pink ใช่ไหมครับ ก็ระบายต่อ เรามาระบายสีกันต่อ ระบายสวยนะครับ แต่ teacher ระบายไม่สวยนะครับ ไม่เป็นไรเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนระบายสีนะครับ